ฝนตกซะแล้ว แม่ขอเพลงพี่สาวครับคิดอะไรอยู่ด้วยเราก็ถูกพันลมนะหน้าทองคุณแม่ยืนลงมายืนด้วยกันนี่ร้องสดให้ฟังยืนข้างๆเลย นะอ๋อขอบคุณครับ โอ้ยไม่เก็บไปกินเหรอ อ๋อ ขอบคุณมากครับคุณหล่อ พี่สาวครับคิดอะไรอยู่ด้วยรักและผูกพันลมนะหน้าทอง ใช่ไหม พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อนจำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา ประมาณนี้ฮะ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่แล้วไงนะแม่ รู้นะ รู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ ได้เหลี่ยมได้ในได้ละ เล่ในผมนึกว่าได้เหลี่ยม เล่ในว่าใจคิดอะไรอยู่ ด้วยรักและผูกพัน จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลเธอหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ ลม ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม นี่ แล้วก็หน้าทอง หน้าทองได้นะ ยังนะ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักเดี๋ยวหลงเราก็ได้เธอหลงไหลโอเคหลงไหลก่อนไหลก่อนฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอกลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักเลยขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ ขอบคุณครับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับขอบคุณครับแม่ไว้มีโอกาส ครับผมพบกันใหม่กอดหนึ่งทีก่อนลากัน อ่า ฮัลโหลฮะ มีจิกด้วย จิกด้วย ขอบคุณครับ นี่ไรอัลนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ